สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะมาเจอกันกับไข่หวานเชิงเซียนนะคะ วันนี้เรามีทุนมาที่ สี่พัน บาทนะคะ กับบาคาร่าของค่ายเซ็กซี่นะคะ ทุกคนอ่ะไม้แรกเราใส่ไปที่ player ค่ะ วันนี้เราจะแทงเฉพาะ player เท่านั้นนะคะ ทุกคนนะ โดยใช้เทคนิคการเดินเงินเข้าไปด้วยนะคะ ทุกคนนะเลือกห้องที่แบบว่าน่าจะออก player บ่อยๆนะคะ ทุกคนนะอ่ะไม้นี้นะคะ เราใส่ไป สองร้อย ค่ะ ที่เลือกเป็น player เพราะว่ามันจ่ายเต็มนะคะ ทุกคนอ่ะยังไงหุ้ยเก้าแต้มสวยค่ะ โอเคไม้แรกบวกมาสวยเลยนะทุกคนนะบวกไป สองร้อย นะคะ วิธีการเดินเงินนะคะ ทุกคนนะแบบเดียวกันกับคนอื่นที่เขาเล่นกันเลยนะคะ ทุกคนนะแบบ martingale นะคะ ทุกคนนะ ถ้าไม้ไหนเราเล่นเสียรอบต่อไปก็ทบเป็นสองเท่านะคะ ถ้าเสียอีกก็คูณไปอีกสองเท่านะคะเอาไม้นี้นะคะ ทุกคนนะเราใส่ไปสองร้อยค่ะ มาลุ้นกันเลย ไม่ต้องดูเขาไพ่เลยนะคะ แทงไปเลยค่ะ ถ้าเสียค่อยทบค่ะ วันนี้เราเลยเอาทุนมาเยอะๆนะคะ อ่ะ ของเราหกแต้ม โอ้โห เสมอ Player Banker เสมอกันค่ะ ไม่ได้ไม่เสียนะคะ รอบนี้รอดตัวไปค่ะ ไปกันต่อ ไปพี่ Player เหมือนเดิมค่ะ ยาวๆเลยค่ะ แค่ปรับเปลี่ยนการเดินเงินนะคะ ปกติบางทีเราก็จะมี all in กันบ้าง มีทบกันบ้างนะทุกคนนะ รอบนี้เราใส่ที่ player อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าเสียก็ทบ มาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำกำไรได้ไหม ใบแรกเอกค่ะ ใบสองสามสี่แต้ม ใบสามโอ้โหเก้าเข้าสามแต้ม ยังไง โอ้โห banker บอร์ดค่ะ เรียบร้อย บวกไปสองร้อยบาทค่ะ โอเค ตอนนี้กำไรเพิ่มมาเป็นสี่ร้อยแล้วนะคะ ไปกันต่อ ไม้นี้ player เหมือนเดิม ต่อให้เราจะมองว่ามันเป็น อ่า สองตัดนะคะทุกคนนะ เราก็จะใส่ player ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ มาลุ้นกัน เริ่มต้นของเราเราใส่ไป สองร้อยไปเลยนะคะ bet ขั้นต่ำแค่ยี่สิบเท่านั้นนะคะทุกคนนะสำหรับเกมนี้ อุ้ยเก้าโอ้โหป๊อกแปดมาเลยสวย player ป๊อกแปดค่ะ banker บอร์ดค่ะ บวกไปสองร้อยค่ะ อ่าโอเค ตอนนี้กำไรอยู่ที่หกร้อยนะคะ ไม้นี้ไปที่ player ค่ะสองร้อยบาทเหมือนเดิมค่ะทุกคน ไหลเฉยเลยนะคะ เข้าไพ่หลัก อ่ะ มาลุ้นกันจ้ะรอบนี้ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนัมบานะคะทุกคนนะ หรืออยากได้สูตรบาคาร่านะคะทุกคนนะ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยค่ะทุกคนสูตรฟรีเข้ากลุ่มฟรีค่ะ เฉพาะคนที่เป็นสมาชิกแล้วเท่านั้นนะคะทุกคนนะ สนใจนะคะ ช่องทางติดต่ออยู่ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลย อู้หูไม้นี้ตัดไปแดงค่ะทุกคนเสียค่ะ เสียไปสองร้อยไปกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เราเล่นเสียสองร้อยใช่ไหมรอบนี้เราทบค่ะ กดคำว่าซ้ำค่ะ แล้วก็คูณสองไปค่ะ อ่ะ คูณสองเป็นสี่ร้อยเลย จนกว่าจะบวกค่ะ ถ้ามันบวกแล้วค่อยกลับไปที่หนึ่งเท่าของเราเหมือนเดิมค่ะ มาใบแรก player eight ค่ะ ใบสองแปดเข้าหูปอกเก้ามา สวย โอเคเลิศค่ะทุกคน สี่ร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ขึ้นมากำไรแปดร้อยแล้วนะคะ จากทุน สี่พัน ขึ้นมา สี่พันแปดร้อย ไม้นี้นะคะ กลับมาที่หนึ่งเท่าเหมือนเดิมค่ะ ที่ player เหมือนเดิมค่ะ สองร้อยบาท มาใบแรกเก้าเฮ้ย โอ้โหกงมาเลยค่ะทุกคน ป๊อกเก้าอีกแล้ว โอ้ป๊อกบ่อยมากทุกคน แล้วคือสกอร์มาสวยด้วยนะคะ ใครที่จะใช้เทคนิคนี้นะคะ ทุกคนนะ เลือกห้องดีๆ เราอยากจะแทง player ก็เลือกห้องที่ออก player เยอะๆนะคะ หรือใครจะไหลแดงไปเรื่อยๆก็เลือกห้องที่ออก แดงเยอะๆนะคะ ไม้นี้เราก็ใส่ไปอีกสองร้อยเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เปิดมาห้าแต้มค่ะ ใบสอง สามเข้าค่ะ แปดแต้มค่ะทุกคน ป๊อกแปด ป๊อกอีกแล้ว ป๊อกอีกแล้วค่ะ ไม้นี้บวกไปอีกสองร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้มาเป็นเขาไพ่ตัวหลุดเลยนะคะ อ่าเริ่มนี้นะคะทุกคน player อีกสองร้อยค่ะ ตอนนี้ขึ้นมา ห้าพัน แล้ว กำไรพันกว่าบาทนะคะทุกคนนะ เห็นไหมทุกคนแค่เล่นแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆเลยทุกคน เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ แทงแบบว่าฝั่งนั้นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เวลาเราเสียเราก็ค่อยทบไปค่ะทุกคน เราก็ได้กำไรแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วนะคะ อ่ะมาลุ้นกันเลยค่ะไม้นี้ ไม่รู้ว่าเล่นไปกี่ไม้แล้วนะทุกคนนะ แต่ได้กำไรไปพันแล้วนะ โอ้โห บอดเลยรอบนี้นะคะ ตัดไปแดงค่ะ รอบนี้เราเสียไปสองร้อยค่ะ อ่ะรอบต่อไป player นะคะ ทบไปเลยค่ะ คูณสองเป็นสี่ร้อยค่ะ แต่ถ้าเขาไพ่มันเริ่มแบบว่าไหลแดงเยอะๆนะคะ แนะนำเปลี่ยนห้องนะคะ อ่ะโอ้โหป๊อกเก้าสวย ได้อีกแล้วค่ะ ป๊อกอีกแล้วค่ะทุกคน เออ บวกเพิ่มไปอีกสี่ร้อยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ ห้าพันสี่ร้อย นะคะ ไม้นี้กลับมาที่เท่าหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ที่ player นะคะ สองร้อยไป ลุ้นกันจากรอบนี้ สำหรับใครที่อยากไปเล่นเองนะคะทุกคนนะ หรืออยากเข้ากลุ่มนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยค่ะ มาแปด สิบโอ้โหเกือบแล้วทุกคน เสมอนะคะ อุตส่าห์ป๊อกรอบนี้ก็เสมอก็ไม่ได้ไม่เสียนะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ ไม้นี้ให้เป็น player เหมือนเดิมค่ะสองร้อย เอ้ยใส่ตะเลิด อ่าไม่เป็นไรสี่ร้อยก็สี่ร้อยนะทุกคน เปิดมาโกงค่ะใบสองเจ็ดเข้าค่ะลุ้นต่อเรียบร้อยค่ะทุกคนออก player ค่ะรอบนี้บวกไปอีกสี่ร้อยบาทค่ะ โอเคสวยตอนนี้ขึ้นมา ห้าพันแปดร้อย แล้วนะคะทุกคนนะกำไรเราเกือบจะ สองพัน แล้วนะคะ ไม้นี้ อ่ะ สี่ร้อยล้าน ทบไปค่ะตอนนี้เครดิตเราเยอะแล้ว ถ้าไม้นี้เสียรอบต่อไปก็ทบไปค่ะคูณสอง มาใบแรกสามค่ะใบสองสิบ เจ็ดโอ้โหเจ็ดเข้าทุกคนเสียแต้ม ห่างกันแต้มเดียว อู้ ตัดไปแดงลบไปสี่ร้อยนะคะเมื่อกี้เราเสียสี่ร้อยรอบนี้เราทบค่ะเป็นแปดร้อยค่ะ มาเอ็ด สองสามเข้าค่ะจั่วเป็นสี่เจ็ดนะคะ player เจ็ดแต้มชนะไปค่ะทุกคน banker หกแต้มนะคะรอบนี้เราได้คืนไปค่ะอ่ะตอนนี้ขึ้นมา หกพันสองร้อย แล้วนะคะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มหรืออยากได้สูตรบาคาร่านะคะทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ